สวัสดีค่ะ รายการคติชนคนเอเชีย จัดทำขึ้นโดยศูนย์คติชนวิทยาคณะอักษรศาสตร์ เพื่อเผยแพร่ความรู้สู่ประชาชน ออกอากาศเดือนละครั้ง รายการวันนี้เป็นรายการปฐมฤกษ์ เริ่มต้นที่คติชนคนพม่า วันนี้เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุเนศ ชุตินทรานนท์ ผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพม่านะคะ คติชนของคนพม่า เชิญอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เชิญค่ะ
พออาจารย์ติดต่อให้ผม เออลองดูเรื่องเกี่ยวกับคติชนคนพม่าเนี่ยนะครับผมก็ลองคิดว่าเอ๊ะคติชนนี่มันจะเกี่ยวกับเรื่องของตำนานนิทานอะไรต่างๆผมก็ไปที่ห้องสมุดไปลอง
อืม
ค้นดูว่าเอ๊ะบ้านเราเนี่ยนะ มีการทำหรือรวบรวมนิทานเกี่ยวกับพม่าบ้างไหมก็ไปเจอหนังสือเก่าเล่มหนึ่งนะฮะที่ความจริงซื้อมานานแล้วเพิ่งจะมาเปิดใช้
อืมเก่าดีจังเลย
นะฮะใช่ฮะหนังสือชื่อนิทานพม่าของคุณสอพลายน้อยนะครับ
นิทานพม่าของคุณสอไพรน้อย
พม่าของคุณสอพลายน้อย นะฮะหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ตอนที่พิมพ์เนี่ยสองห้าศูนย์หก
อืม
ราคาตอนนั้นสามสิบห้าบาทนะฮะ
ฮะเดี๋ยวนี้มีพิมพ์เวอร์ชันใหม่
เดี๋ยวนี้มีพิมพ์เวอร์ชันใหม่ใช่ไหม
ใช่สีเขียว
นะฮะ สีเขียวๆนี่ผมก็ลองมาเปิดเปิดดูเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะหนังสือเนี่ยนะฮะเก่ามากทีเดียวนะฮะมันก็มีเรื่องหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องอีกาทองเจ้าชายวาสุกรีจระเข้เนรคุณอะไรเยอะแยะมากมาย
ๆอ่า
นะฮะหลากหลายความจริง หนังสือนิทานต่างๆเหล่านี้ซึ่ง พม่าเนี่ยมีอยู่ด้วยกันมากมายเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
เออและคุณสอภัยน้อยว่าไปแล้วแกก็แปลมาจากงานของหม่องทินอ่อง
อ๋อ หม่องทินอ่อง
นะครับ
ค่ะ
เราก็ประมวลดูว่าพม่าเนี่ยมีนิทานมีตำนานเนี่ยเยอะแยะมาก
เหมือนของเราไหมคะอืม
เออ เหมือนด้วยมีเหมือนด้วยมีต่างด้วย
อืมมีต่างด้วย
ผมก็ลองคิดว่าไอ้ที่มาที่ไปของ พวกนิทานตำนานเหล่านี้เนี่ยนะฮะลองไปอ่านอ่านดูเตรียมดูเนี่ยเราพอจะจับหลักได้ไหมว่า
อืม
มันมีที่มาที่ไปจากอะไรบ้างหรือพอจะจัดกลุ่มอย่างหยาบๆได้หรือเปล่า
อ่า อ่า อืม
มันก็จะมีนิทานประเภทหนึ่งนะอาจารย์
ค่ะ
ตำนานประเภทหนึ่งซึ่งเป็นตำนานของพื้นถิ่น
อ๋อชาวบ้าน
โดยตรง นะฮะของชาวบ้านของพื้นถิ่นและมันไม่ค่อยเห็นอิทธิพลภายนอกเนี่ยเข้าไปแทรกแซงอิทธิพลภายนอกเนี่ยอาจารย์ก็ต้องคิดอย่างอิทธิพลของเอ่อชาดกของพุทธของเอ่ออะไรเงี้ยนะฮะของอินเดียอินเดียเป็นเป็นนิทานประมาณชาวบ้านแล้วก็จะสัมพันธ์กับประวัติสัมพันธ์กับสถานที่สัมพันธ์อะไรกับของชาวบ้าน
อืม ชาดก ค่ะอืม อืม อ๋อนี่เป็นนิทานชาวบ้านเลยอืม อืม
นิทานจำนวนนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเชื่อว่า ดีไม่ดีเนี่ยนะมันมีที่มาที่ไปตั้งแต่ก่อน
อืม
ที่พม่าเนี่ยจะรับอิทธิพลพุทธ
เป็นมอญเป็น
หรือพราหมณ์หรืออะไรเนี่ยเข้ามา
เป็นชนชาติพันธุ์
เออเป็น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 เอ่อ
อื่นๆไหมฮะหรือเป็นของพม่าแท้
คือถ้าสมมติว่าพม่าพูดพม่าก็มักจะเคลมนะ
ๆป้าก็ อ๋อว่าเป็นของพม่านี่นิทานพม่าหมดอ่า
ว่าอันนี้เป็นของนั่นอ่าใช่นี่เอ่อของเหล่านี้เนี่ยพอไปดูปั๊บบางทีมันแลกเปลี่ยนกันจนกระทั่งบางทีเราบอกไม่ได้ว่าไอ้นี่มันต้องเป็นต้นมอนหรืออันนี้บางบางอันอาจจะเออมอนก็อาจจะมีแล้วมันก็แลกเปลี่ยนกัน
อ่า อ่าเพราะว่าเขาก็มีมอญก็อาจจะมีอ่า ค่ะ
แต่เรื่องทำนองนี้เนี่ยนะฮะเขาเชื่อว่าดีไม่ดีเนี่ยมันเป็นตำนานเล่าเรื่องมาตั้งแต่สมัย ก่อนพุกาม
ก่อนพุกามอ๋อพวก
คือพุกามนี่ต้องประมาณว่าเป็นอาณาจักรแรกของพม่า
อ่า เป็นพวกพิวพวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะสีเกษตรที่เราเคย
นะครับ เอ่ออาจจะเป็นปกพิวอาจจะเป็นอะไรแต่แต่หลักๆก็คือ
อ่า
ก่อนยุคของพุกามนี่ผมผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งถ้าอาจารย์ไปตามบ้านคนพม่าตามอะไรเงี้ยนะอาจารย์จะเห็นว่าบางทีเขาจะมีการบูชาผี
อืม อืม อืม
นะด้วยการเอามะพร้าวที่ยังไม่ได้ปอกเนี่ย
ฮะ
แล้วก็เอากล้วยเนี่ยใส่ในกะละมังใส่เลยบูชาผี
อ๋อ อ๋อ อะไรนัดเนิดอะไรนั่นอ๋อ
นะฮะ นัดเนี่ยนะฮะนัดเนี่ยนะฮะพม่าเรียกจะเรียกนัดนะฮะ
อืม
แล้วก็ในจำนวนผีที่พม่าบูชาเนี่ยมีผีที่สำคัญที่สุดเลยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็ถือเป็นผีบ้านผีเมือง
อืม
นะเป็นเป็นผีใหญ่เป็นผีหลวงผีบ้านผีเมืองแต่ต่อไปเนี่ย สมัยวันเวลาผ่านเลยก็เป็นผีประจำบ้านอันนี้เรียกว่ามหาคีรีนัท
อืม อ๋อมหาคีรีนัท
นะฮะ หรือบางทีเราเรียกว่าอย่างอย่างเหมือนเออ
เหมือนผีปู่ตาผีอะไรของเราหรือเปล่า
แต่แต่อันนี้เป็นเป็นผีคล้ายๆประมาณอาจารย์
ศาลหลักเมือง
เออประมาณนั้นแต่ว่า
ผีบ้านอืม
เป็นเป็นผีที่เป็นผีของผีบ้านผีเมืองและพอเรียกชื่ออย่างมหาคีรีเนี่ยมันมีนัยยะที่ไปสัมพันธ์หรือผูกพันกับภูเขา
อ๋อ อ๋อ เหมือนเจ้าหลวง <chuckles> เจ้าพ่อเจ้าหลวงเออเจ้าหลวง
เออเหมือนเจ้าหลวงเจ้าพ่อเจ้าหลวงหรือ บางทีเราอาจจะเคยคิดว่ามีอย่างสุโขทัยมีพระขพุงผีอะไรเงี้ยนะ
พระขพุงผีอ่า
เรื่องเรื่องของตำนานที่ว่าด้วยมหาคีรีนัทเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะนะฮะอาจารย์เป็นเรื่องที่มันคล้ายๆกับว่าดูแล้วมันมองไม่เห็นว่ามันจะมีอิทธิพลพุทธพราหมณ์อะไรเนี่ยเข้ามาแทรกเท่าไหร่อันนี้
อืม อืม
และเรื่อง
เรียกว่าชุดนี้เป็นชุดเก่าเก่าแก่ดั้งเดิม
เก่าแต่ว่าเรื่องที่เก่าเนี่ยอาจารย์
อืม
มันจะไม่ใช่หมายความว่าโอ้แล้วมันเก่ามันอยู่อย่างนั้นของมันตลอดนะ
ไม่ ยังเล่ากันอยู่
มันจะมีการ
อืม
แต่งเสริมเติมต่อเพิ่มมาวันเวลาผ่านเลยแต่ว่าและบางครั้งเนี่ยพอพุทธเข้ามาเนี่ยนะฮะของพวกนี้ก็ถูกพุทธกลืนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพุทธไปด้วยซึ่ง
แต่งเติมอ่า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  อืม กลายเป็นนิทานพุทธไปเลย
กลายเป็นกลายเป็นนิทานพุทธไปเลยก็มีเพราะแต่ว่าเราจะต้องบอกว่า
ค่ะ
ต้นตอที่มาของคติชนเนี่ยนะ
ค่ะใช่คติชาวบ้านแต่ง
ส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากทางนี้สายนี้
มาจากค่ะมาจากนิทานพื้นเบพื้นบ้านพื้นเมืองดั้งเดิมเออ
นะ ใช่ นี่มันมีอีกสายหนึ่งครับอาจารย์
ค่ะ
สายที่มาอีกสายหนึ่งเนี่ยเป็นสายที่มากับทางจากอิทธิพลจากข้างนอกเข้ามา
ฮะ
คือรับมาโดยตรงข้างนอกที่อาจารย์ต้องจินตนาการดูว่า
อืม
อาณาจักรพม่าแต่เดิมเนี่ยนะอย่างพุกามเนี่ยเป็นต้นเนี่ยมันตั้งอยู่ในเส้นทางที่เขาบอกว่าเส้นทางสายไหมเนี่ย
อ่า
สมัยแต่ก่อนเนี่ยตัดผ่าน
ทางบกใช่ไหมฮะเส้นทางบกอ่า
ทางบกเนี่ยตัดผ่านทางบกตัดผ่านมันก็มีการรับของจากอินเดียเข้ามาของจากทิเบตเข้ามาของจากอะไรเข้ามาพุทธศาสนาเนี่ยก็เข้ามาในกระแสนั้น
อืม อืม อืมอืมอืม
นะเข้ามาในกระแสนั้น และในขณะเดียวกันเนี่ยพอวันเวลาผ่านเลยนะมันก็มีพุทธศาสนาสายเถรวาท
อ่า
จากลังกาเนี่ย
จากลังกานี่มาทางใต้ละขึ้นมาอืม
เข้ามา นี่ ลังกาที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นระบบเหมือนกันนะอาจารย์มีจะมีพวกตำรับตำรามีอะไรต่ออะไรต่างๆพอเออ
อืม อืม พวกนิทานชาดกนี่ผ่านทางนี้ด้วยไหมอืม
พวกนิทานชาดกพวกอะไรเนี่ยจะจะผ่านในสายนี้นะฮะ
อืมสายเถรวาท
และ และเรื่องสำคัญของทางลังกาที่เข้ามาเนี่ยนะ มันจะมักจะสัมพันธ์กับเรื่องที่เป็นพุทธประวัติ หรือประวัติของพระพุทธศาสนา
อืมอืมอืม เหมือนพวกพระเจ้าเรียบโลกอะไรของเรา
เออเออ ครับแต่แต่ของเขาเนี่ยจะ
ทำนองนั้น
trace back กลับไปถึงประวัติของพระศาสนามายังไง
อืม
พระพุทธเจ้าเป็นยังไงแล้วก็จะสัม
กลับไปอินเดียเลยอืม
สัมพันธ์กับการสังคายนาพระไตรปิฎกอะไรเงี้ย
อืมอืม
เรื่อยลงมาจนกระทั่งว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเข้าไปสัมพันธ์ยังไงและก็ลอย
ก็ต้องพระเจ้าอโศกด้วยสิ
เอามีเรื่องของพระเจ้าอโศกเนี่ยกลืนกันเข้ามาด้วยแต่ก็พอรับจากสายลังกาเนี่ยก็จะมีกษัตริย์ลังกาโบราณนะครับ
อ๋อ อ๋อ อืม
นะฮะเอ่อเข้ามาปนอยู่ในเรื่องเหล่านี้ของพวกนี้เนี่ยมันเข้ามาเป็นรูปของพงศาวดารนะอาจารย์
อืม อืม
เราเชื่อว่าอย่างคัมภีร์มหาวงศ์เนี่ยอาจารย์คงเคยคุ้นชื่ออยู่
มหาวงศ์ อ่า อ่า
นะฮะเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลและอันนี้เป็นต้นเขา ให้กับการเขียนพงศาวดารพม่า
อื
นะครับ
ม
ไอ้พวกตำนานเรื่องราวต่างๆที่จากอินเดียแล้วก็ถูกกลืนเป็นของลังกาแล้วพม่าก็เอามาผนวกเป็นเรื่องของพม่าเพราะนั้นอย่างเออ
กลายเป็น ผสมผสานเป็นนิทานตำนานพม่า
เช่นอย่างอย่างเช่นพม่าเนี่ยเอ่ออย่างเช่นของลังกาอาจจะยังไม่มีเรื่องพระเจ้าอนรธาหรืออนุรุทธ
อ่า ฮะอ่า
พอเข้ามาในพม่าปั๊บเรื่องของพระเจ้าอนุรุทธก็ถูกบวกเข้าไปใน
กับพระเจ้าสิงหะอะไรทำนองนั้นปักกรมพาหุอะไรของลังกา
ในเอ่อตำนานเออ ใช่ เอ่อ ปรกรรมพาหุอะไรเงี้ยนะ
เออ ฮะ
อันนี้ก็ถูกผูกผนวกเป็นสายต่อมาอันนี้ที่พม่ามักจะเรียกว่ายาสเวง
ค่ะ ยาสเวง
นะอันนี้
อืม
ถ้าเปิดไปดูในตำนานที่เป็นเรื่องที่ปรากฏอยู่ในพงศาวดารพม่าเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่ามันเป็นต้นเค้าของเรื่องเยอะแยะมากมายเลย
อืม
ที่ต่อไปก็จะมาเป็นเรื่องที่แพร่หลายอย่างที่รู้จักกัน
อ่า
นะอันนี้เป็น
ในชุดที่มาจาก
เป็น
ต่างประเทศ
ชุดชุดที่มาจากต่างประเทศไอ้ชุดที่มาจากต่างประเทศเนี่ยนะฮะบางทีนอกจากมันมีการเขียนเป็นรูปของพงศาวดารแล้วเนี่ยนะ
อืม อ่าอันนี้มาเขียนเป็นลายลักษณ์ละอืม
เออ เก่าสุดเนี่ยอาจารย์ทำเป็นศิลาจารึก
อ๋อ
ทำเป็นศิลาจารึกคน
น่าจะเป็นรุ่นแรกๆเนาะ
อันอันนี้คราวนี้คราวนี้อาจารย์จับเรื่องมอญเข้ามาเกี่ยวข้องได้แล้วเพราะจารึกหลักที่สำคัญของพม่าเนี่ยคือทำโดยพระเจ้าธรรมเจดีย์
จารึกเออ ค่ะค่ะ อ๋อพระเจ้าธรรมเจดีย์
พระเจ้าธรรมเจดีย์ร่วมสมัยกับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
จารึกกัลยาณีอะไรหรือเปล่าคะ
กับพระเจ้าติกราใช่แต่แต่อันหนึ่งที่มาสัมสัมพันธ์กับเรื่องราวที่จะเป็นเรื่องของ
อ๋อ
ศาสนสถานสำคัญอย่างเช่นเจดีย์ชเวดากองเนี่ย
อืม
นะฮะตำนานเจดีย์ชเวดากองที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยนะ
อืม
ต้นต่อเนี่ยนะฮะที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่นั่นเนี่ย วกไปที่จารึกของเจ้าธรรมเจดีย์
อ๋ออันนี้ก็เป็นหลักสำคัญเออ
มี สามหลักทำสามภาษาอาจารย์ทำภาษา
มอญ
บาลีนะ
อ่า
ทำภาษามอญนะภาษาพม่า
พม่าอ่า อ๋อ
ปัจจุบันถ้าอาจารย์ไปที่เจดีย์ชเว
ยังยังอยู่ใช่ไหมอ่าเชชเวดากองอ่า
ยังอยู่ครับยังยังอยู่ อูจารึกใหญ่มากเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นอันหนึ่ง
อืม อ่า
ทีนี้ อันนี้สองสองกลุ่มแล้วนะ
สองกลุ่มนะกลุ่มพื้นบ้านพื้นเมืองกลุ่มที่มารับมาทานศาสนาอ่า
สองและ กลุ่ม กลุ่มที่มาจากข้างนอก และกลุ่มที่การรับพุทธศาสนาเข้ามาเนี่ยนะครับอาจารย์ท้ายที่สุดเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาครอบคติเดิม
อืม
นะเข้ามาครอบคติเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวตำนานที่เป็นตำนานพื้นถิ่นเดิมเนี่ยมันก็จะถูกบวกถูกผนวกถูกกลืนเข้ามาอยู่ในร่มของพุทธศาสนา
อ่า อ่านั่นเหมือนนิทานพื้นบ้านกลายมาเป็นชาดก
ใช่ครับโดยจะมีตัวละครสำคัญตัวหนึ่งที่เป็นตัวตัวแทนของพุทธศาสนาเนี่ยคือพระอินทร์
ทำนองนั้นอืม อืม
นะฮะ
อืมพระอินทร์อ่า
นะฮะ พม่ามักจะเรียกว่าท้าวสักกะหรือ
อืม
นะฮะเซจวดีเม
เป็นสักกะเป็นภาษาอ๋อ
อะไรเงี้ย นะฮะครับเป็นเป็นตัวนี้
อืมเราก็รับไทยเราก็รับเยอะนะอืม
นะฮะอาจารย์อาจารย์ เราก็รับเยอะเราก็รับเยอะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะที่นี้ อาจารย์ก็จะเห็นสองส่วนนี้มามาเป็นประมาณนี้แล้วก็มาผสมผสานกันเป็นพื้นถิ่นแล้วก็เป็นข้างนอกเข้ามา แล้วก็ แต่พวกตำนานคติชนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมมาคิดคิดดูนะอาจารย์ มันเป็นเรื่องที่ผมอยากว่ามันเป็น เรื่องที่มันมีชีวิตชีวาเป็น living story
ชาวบ้านเล่ากัน
มัน
พระเทศน์
มัน ใช่
อืม
แล้วมันเข้ามาสัมพันธ์กับขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรม
อื ม อืม
แล้วมันมีสิทธิ์ที่จะถูกแต่งเสริมเติมต่อเสมอ
อืมอืม
นะถ้าสมมุติว่า
ใช่ใช่
เราเกิดความรู้สึกว่าอยากจะให้พื้นที่ของเราเนี่ยเข้าไปสัมพันธ์
อ่า
นะกับ โลกทาง พุทธจักรวาลหรือว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยชื่อสถานที่ชื่ออะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็จะดึงสวมไอ้ของพวกนี้เข้ามา
ใช่เราก็ ดึงมาอยู่ เมืองบเมืองของเราเลยอืมอืม
ใช่ อย่างเช่นตำนาน
ไทยก็เป็นอ่า
อย่างเช่นตำนานมอญเรื่องเมืองหงสาวดีไงอาจารย์
ฮ่าฮ่า
ที่บอกว่าเมืองหงสาวดีเดิมทีเนี่ยนะมันเป็นเกาะเล็กนิดเดียวเนี่ยนะแล้วก็มีหงส์ตัวหนึ่งเนี่ยเกาะอยู่
อ่า หงส์ลงมาเออเออ
ใช่ไหมแล้วก็ไอ้หงส์อีกตัวเนี่ยนะจะมาเกาะทีต้องมาเกาะบนหลังของอีกตัวความที่มันเล็กมากแล้วเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้วก็มามีพุทธธรรมนาย
อ่า อ่
ว่าที่ต่อนนี้ต่อไปจะเป็นที่สืบต่อเอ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 ่อศาสนาของ
รู้สึก ดินแดนในในในสุวรรณภูมินี่ทุกที่จะมีพระพุทธเจ้าเสด็จมาทำนายอ๋อ
สถาคตอะไร อันอันนี้เป็นเรื่องของการสร้างตำนานเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ อันนี้อิทธิพลจากลังกาไหม
คือ
ก็ก็มีส่วนอ๋ออืม
คือตัวนี้เนี่ยน่าจะใช่น่าจะเป็นอิทธิพลในในสายของตรงนี้เข้ามานะนี้ที่ผมเล่าให้อาจารย์ฟังประมาณนี้เนี่ย
อืม อืม
เพื่อจะให้เห็นว่าเออ
เห็น มันมีทินิทานคติชนเนี่ยมันมีอ่า
ไอเออมันมีนิทานการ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  การ มันมีชีวิตชีวามันสืบต่อ มีหนังสือเล่มหนึ่งอาจารย์ออกมาหลังสุดนะที่
ค่ะ อ่า
ที่เอามา คล้ายๆกับว่าปอกเปลือกตำนาน
โอ้น่าสนน่าสนใจมากเลย
นะฮะ นะฮะหนังสือเล่มนี้เนี่ย ของ Daniel Stadner นะฮะชื่อ The Sacred Sites of Burma นะ Myth and Folklore in Evolving Spiritual Realms นะฮะเนี่ยหนังสือเล่มนี้นะฮะ
ไหนนะคะ
ครับ
หนังสืออ๋อนี่เป็นรูปหน้าปกเป็นรูปพระธาตุอินแขวนรูปเนี้ยคนไทยรู้จักนะพระธาตุเนี้ย
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ฮะพระธาตุอินแขวนใช่แล้วครับนะฮะ ฮะหนังสือเล่มนี้อยากจะแนะนำว่าถ้าจะไปดูไปอ่านเนี่ยจะเป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก
จะมีขายที่ไหนคะ
นะฮะคือเอ่อเอ่อ
ศูนย์หนังสือจุฬามีไหมหรือเอเชียบุ๊ก
หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะ เพิ่งออกมาเพราะนั้นเอเชียบุ๊กเนี่ย
เพิ่งออกมาเลยโอ้ยเดี๋ยวต้องไปหา
เอเชียบุ๊กเนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะเอเชียบุ๊กเนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะเป็นของ
อืม
River Book พิมพ์นะฮะ
อ๋อ River Books
ทีนี้ อันเนี้ยนะฮะก็ มีการพูดถึงนี้
อืม
ตำนานเจดีย์ชเวดากองสมมุติอาจารย์ไปเที่ยวเจดีย์ชเวดากองนี่นะบางทีเขาก็จะมีไกด์มีอะไรเขาก็จะอธิบายเล่าเรื่องเจดีย์ชเวดากองเนี่ยนะฮะแล้วเขาจะมีรูปเขียนสี
ค่ะ ฮะ
ติดเอาไว้คือพม่าเนี่ยจะมีวิธีการเล่าตำนานเนี่ยผ่านการ
วาดจิตรกรรมภาพจิตรกรรมอืมแบบ
ทำ ภาพจิตรกรรม ภาพจิตรกรรมเป็นรูปเขียนสีและเรียงติดไว้
อาจจะให้อิทธิพลไทยด้วยซ้ำเนี่ยอืมอืม
เรียงติด ไว้เลยนะว่านี่ตอนหนึ่งตอนสองตอนสามเนี่ยแล้วตำนานของเจดีย์ชเวดากองเนี่ยนะจะไม่สัมพันธ์กับตัวเจดีย์องค์นั้นเท่านั้น
อืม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  อืม
จะไปยึดโยงกับเจดีย์อื่นๆด้วย
ทุกๆองค์ก็เล่าเรื่องตำนานชุดเนี้ย
ที่ที่อยู่ในย่างกุ้ง ฮะที่ที่อยู่แต่ว่ามีการแต่งเสริมเติมต่อปรากฏว่า
อ๋อ
เรื่องเจดีย์ชเวดากองเนี่ยอย่างที่รู้กันเป็นเรื่องของพระเกศธาตุนะฮะการที่พ่อค้าไปได้พระเกศธาตุมาแล้วก็เอามาบูชาที่พระเจดีย์
อืม อืม
เรื่องหลักๆเนี่ยนะ
พระเกียรติธาตุ
ประมาณนี้ มีอยู่ในจารึกของธรรมเจดีย์ที่เมื่อกี้ที่ผมพูดแล้ว
อืมจารึกกัลยาณีอะไรที่ว่า
จะพูดแต่ประมาณแค่นั้น
อืม
ปรากฏว่าสมัยหลังครับนะฮะ
อืม
มีคนต่อเรื่องอาจารย์
อืม
เพราะว่ามันมีเจดีย์อีกองค์หนึ่งนะ
อืม
อยู่ตรงปากน้ำย่างกุ้งเนี่ย
อืม
ชื่อว่าเจดีย์โปตะตอง ไอ้เจดีย์เนี้ยไม่รู้ว่ามันถูกมันถูกระเบิดหรืออะไรท้ายที่สุดเนี่ยนะมันเจอของข้างในเจดีย์เยอะแยะแล้วเขาก็ทำเจดีย์ใหม่เนี่ยครอบ
อืม ครอบอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าเป็นอุโมงค์ที่อาจารย์เดินเข้าไปข้างในได้
อ๋อแล้วของรุ่นเก่านี่รุ่นไหนอะ
ของของเจอหลายรุ่น
อ๋อทำเป็นผสม
เจอของหลายรุ่นที่เก็บอยู่ในนั้นแต่ไอ้ที่ที่ชื่อโปตะตองเนี่ยนะฮะมันตั้งตั้งชื่อว่าเป็น เป็นคล้ายๆว่าทหารหนึ่งพันนะฮะ
อืม
นะฮะ มันมีมันเล่าว่า ตอนที่อัญเชิญ พระเกศธาตุมาเนี่ยนะพระเจ้าอุกราปา
ค่ะ ค่ะ
ทำไมรู้ไหมฮะเอากองทัพเนี่ยไปรับ
ไปรับ
พระเกศธาตุเนี่ย
อืม
ที่ตรงที่ตั้งเจดีย์ตรงนี้ที่ตรงปากน้ำย่างกุ้งเนี่ยนะฮะ
แสดงว่าพระเกศธาตุมาทางเรือ
ว่าอย่างนั้น
อืม
แต่ไอ้ตำนานนี้เนี่ยอีตาสแตทเนอร์นี่บอก
ค่ะ
เพิ่งสร้างเมื่อปีคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์
อ๋อ
อาจารย์หลุดออกไปจากยุคที่ทำมาเจดีย์ ทำจารึกเนี่ยตั้งไม่รู้เป็นเป็นศตวรรษ
ค่ะ แต่เพิ่งสร้างใหม่
เป็นศตวรรษเพราะนั้น ตอนนี้ผมสรุปภาพรวมนะอาจารย์ว่าพอเราพูดถึงนิทานตำนานของพม่าเนี่ย
ๆค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีทั้งเรื่องที่เก่าแก่ที่ตกทอดมาแล้วก็เป็นเรื่องของท้องถิ่นเดิมในคติความเชื่อเดิมส่วนใหญ่ก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของผีเรื่องของนัดนะฮะ
สถานที่ตางๆ
สถาน่ที่ต่างๆเอ่อเรื่องที่ชุดที่สองที่เข้ามาเป็นอิทธิพลที่เรารับ
อืม
ทางพุทธเนี่ยเป็นหลักน่าจะมีพราหมณ์แทรกแต่พุทธเนี่ยที่เราเห็นบ่อย
พุทธเป็นหลักอ่าเป็นเถรวาทด้วยอืม
นะฮะและเราก็เห็นเป็นเรื่อง เอ่อเถรวาทจากลังกาแล้วก็มีเรื่องชาดก
ค่ะชาดกจะเยอะ
ต่างๆเนี่ยเข้ามาส่วนที่สามเนี่ยนะครับก็ของพวกเหล่านี้เนี่ยมันจะถูกปรุงแต่งเสริมเติมต่อเนี่ย
อ่า ให้เป็นสไตล์พม่าล่ะคะนี้อืม
ขึ้นมาให้เป็นสไตล์พม่า เรื่อยๆมากขึ้นแล้วถ้าท้องถิ่นเราอยากจะเอาเราเข้าไปผูกก็จะแต่งตำนานใหม่แต่งอะไรใหม่เนี่ยผูกมาอย่างเช่นไอ้ตำนานเรื่องโปตะตองที่เล่าเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะอืม
เมื่อ หนึ่งเก้าห้าศูนย์นี่เองใช่ไหมฮะ
อ่าแล้วก็มาผสมผสานอืม
ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เนี่ยนะครับคือที่มาที่ไปของเรื่องเกี่ยวกับคติชน
คติชนคนพม่าเออ
ที่พอคนพม่าที่ไปจับเนี่ยมันจะวนเวียนกันอยู่ในกลุ่มเหล่านี้นะฮะ
ค่ะ แต่ว่าเล่มเล่มนี้ต้องไปหาอ่านให้ได้
อ่ะวนเวียนกันอยู่ในวนวนเวียนกันอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะทีนี้
เพราะเป็นเรื่องสำคัญ ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะฮะเกี่ยวกับคติชนของพม่าเนี่ยอาจารย์มันมีคนที่เขียนแล้วก็ศึกษากันเอาไว้เนี่ยอยู่แล้วบ้างเนี่ยพอสมควรนะครับเอ่อมีหนังสือเล่มหนึ่งพออาจารย์บอกเนี่ยผมก็ไปทำการบ้านลงไปค้นดูซินะฮะมันก็มีเขียนมาเป็นเป็นหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของเจดีย์ชเวดากองเรื่องของคนพม่าเรื่องของอะไรเงี้ยนะฮะเอ่อ
มีหลายประเภทใช่ไหมฮะมีทั้ง legend เป็น
มีหลายประเภทมีหลายประเภท แต่ว่าคนที่ค่อนข้างจะรวบรวม ไม่ไม่ถึงกับรวบรวมแต่เขียนเรื่องเหล่านี้แล้วมันตีพิมพ์ค่อนข้างแพร่หลายเนี่ยนะฮะคือ
อ๋อ
เจ ซี Scott
เจซีสกอตอ๋อ
ไอ้เจ ซี Scott เนี่ยเขียนหนังสือออกมาเล่มหนึ่งในปีหนึ่งแปดแปดสองไอ้
หนึ่งแปดแปดสองอืม
หมอนี่เนี่ยนะ ได้เข้าไปเป็นอาจารย์ใหญ่ครับอยู่ที่ เขาเรียก Saint John College ของย่างกุ้งนะฮะแล้วพอแกเดินทางกลับพม่าในปีหนึ่งแปดแปดสองแกพิมพ์หนังสือเรื่อง
อ๋อ
The Burmans His Life and Notions
อืม
นะฮะก็ หนังสือเล่มนี้ที่คุยให้อาจารย์ฟังเนี่ย ผมก็ต้องการที่จะเล่าให้ฟังว่า พอเราย้อนหลังไปว่าเอ๊ะเรื่องทำนองนี้เนี่ยนะมันมีการเล่าหรือการสืบต่อหรืออะไรอิตาสกอตเนี่ยแกก็ไปรวบรวมอย่างเช่นเรื่องของเจดีย์ชเวดากองเนี่ย
อืม
ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งแล้วก็มีพิมพ์ในหนังสือเล่มที่ว่าเนี่ยเพราะนะฮะ
อืมเล่มนี้อืม
นะฮะแล้วก็เออใช่แล้วก็มีไอ้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของไอ้กำเนิดโลกและจักรวาลอาจารย์
เป็นหนังสือเก่า อ๋อแบบไตรภูมิของเรา
ที่มันมีการเทวดาลงมากินง้วนดินอะไรต่ออะไรเนี่ยนะเนี่ยคือสกอตก็เขียนเล่าไว้
ฮ่าฮ่ามีไหมคะ อ่า อ่า
ในงานชุดนี้ของเขาด้วยเหมือนกัน
อ่า
นะเขาก็เขาแบ่งเป็นหัวข้อพูดถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม
มีพวก cosmology เนี่ยนะ
แต่ก็มีเรื่อง cosmology เขาบอกรู้สึกว่ามันจะชื่อว่า The Earth and its Belonging นะอันนี้ก็เป็นเรื่องเอ่ออย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ
อืม เป็นพรหมอย่างเงี้ยนะฮะเทพพรหมลงมากินง้วนดินแบบนั้น
เอ่อเป็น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  เล่า
คล้ายๆไตรภูมิเราไหมฮะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับเพราะนั้น
ใกล้เคียง อืม
ที่ผมคุยให้อาจารย์ฟังตรงนี้นะฮะเพราะว่าเพื่อได้เห็นว่าเรามีไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยมาแล้วก็มันมีเรื่อง คนแรกๆถ้าเราจะไปคิดถึงหนังสือที่จะพออ่านได้เนี่ยหนังสือของสกอตเล่มนี้
พอพอที่จะอืม
นะฮะ พอดีคณะอักษรตอนนี้
ฮะ
เรามีคอลเลกชันพิเศษใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
ได้จากอูโมเมียนนะเป็นพระกรุณาของสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับที่ท่านได้เป็นเป็นเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
Electronic Library หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น e-library
เออเป็น ใช่เป็น
อยู่ที่ห้องตึกบรมราชเอ๊ะตึกมหาจักรี
ตึก ตรีชั้นสองชั้นสอง
ค่ะห้องสรรพศาสตร์สโมสร
คือที่บอกงี้เพราะว่าถ้าใครอยากจะลองไปเปิดหนังสือเก่าอย่างเช่นของ Scott The Burman His Life and Notion แล้วก็ไปดูตำนานเก่าๆเนี่ยนะฮะ
อืม
อันนี้เป็น สิ่งเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่แนะนำว่าไปดูได้
ค่ะเดี๋ยวต้องบอกลูกศิษย์ละ
นะครับแต่คนที่เขียนหนังสือทำนองอย่างนี้และ
อืม
ทั้งคอลเลกชันเนี่ยนะ
ที่เป็นคติชน
ของของที่เป็นคติชนเนี่ยนะอาจารย์อยู่ใน
อืม อยู่นี่
คอลเลกชันอันนี้เนี่ย
มีมีหมดเลยใช่ไหมฮะเออ
มีหมดของคนคนนี้คือมองทินอ่องครับอาจารย์
หม่องทินออก
ต้องต้องบอกงี้ด้วยเมื่อกี้ที่ผมโชว์หนังสืออาจารย์เล่มหนึ่งคือของคุณสอไพรน้อยเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็เอามาจากหนังสือ
นิทานพม่าหนังสือโบราณละเก่าละ
ครับอันนี้เนี่ยก็เอามาจากของมองทินอ่องเหมือนกันเอามาจากของมองทินอ่องเล่มไหนรู้ไหมฮะเล่มนี้ฮะ
อ๋อ
Burmese Folk Tales นะ ฮะ
Burmese Folk Tales
เอามาจากของมองทินอ่องเรื่อง Burmese Folk Tales นะฮะเพราะนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีคนที่เก็บเรื่องเก็บราวมาตั้งแต่อีตาสกอตหนึ่งแปดแปดสองเนี่ยนะแต่ที่ขึ้นชื่อ
อืม อืม
ที่ค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญและที่แพร่หลายมากเนี่ย
ค่ะ มากที่สุด
คือหนังสือในชุดของหม่องทินอ่องนี่อาจารย์
อืมแกเป็นคนพม่าใช่ไหมคะ
หม่องทินอ่องนี่
แต่แกเขียนเป็นภาษาอังกฤษ
คือ หม่องทินอ่องนี่ มีทั้งภาษาพม่าและก็ภาษาอังกฤษแต่ว่าที่โดดเด่นเนี่ยเขาทำงานภาษาหม่องทินอ่องเนี่ยนะ
อืม
ฝรั่งบอกเขียนภาษาอังกฤษเนี่ยดีกว่าฝรั่ง
อืมเป็นคนพม่ายุค
นะ เป็นเป็น
แรกๆยุคนั้นแหละยุคที่เรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะอืม
เป็น ใช่ครับและแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าคือหม่องทินอ่องเนี่ยเกิดตั้งแต่ สิบแปด เอ่อเมษาพฤษภานะฮะหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะอาจารย์
หนึ่งเก้าศูนย์เก้า
นะแล้วก็เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยเขาไปเรียนเขาเขาจบจากมหาวิทยาลัยย่างกุ้งนะฮะก็มันเรียกเอ่อ University College Rangoon นะฮะแล้วก็อู้ไปต่ออีกหลายที่นะฮะที่ Trinity College Dublin นะฮะ Queen College นะฮะ Cambridge
อ๋อจบ
นะ
จบอังกฤษเอ่ยมีหน้า
ใช่ และตลอดตลอดอาจารย์ตลอด
ภาษ ก็เหมือนกับเป็นนักวรรณนัก
เรียนทางด้านวรรณคดีโดยเฉพาะ
อ๋อมีหน้า
เขียนวิทยานิพนธ์นี่เปรียบเทียบวรรณคดี
แหมถ้าฝรั่งบอกว่าเขียนภาษาอังกฤษได้ดีกับฝรั่งก็น่าจะเป็นไปได้เพราะเธอเออเป็น
อังกฤษกับ เรียนทางด้านวรรณคดี โดยเฉพาะแล้วก็เอามาเปรียบเทียบเรื่อง
เออเป็นนักวรรณคดีเออ
เรื่องคติชนของของฝรั่งกับของพม่า
ค่ะ พม่าอ๋อแต่เป็นคนพม่าที่เขียนขึ้นมาเองเออ
เอามาเทียบเคียงกัน ใช่ครับ แต่มองทินอ่องคนนี้เนี่ยเรามักจะไม่ค่อยรู้จักเขาในนามของนักคติชนนะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เรารู้จักเขาในนามของนักประวัติศาสตร์มากกว่า
อ่า
นะครับก็เขาเขียนไอ้เอ่อเอ่อเอ่อ History of Burma อะไรเงี้ยนะคือเขียนทะเลาะกับฝรั่งสมัยก่อนเนี่ยก็มี
เขาเขียนหนังสือประวัติศาสตร์ด้วยใช่ไหมฮะ เออ ไม่อาณานิคมอ่ะ
นักประวัติศาสตร์ยุคอาณานิคมแกก็เขียนประวัติศาสตร์ของแกนะมีตั้งแต่เซอร์อาร์เธอร์แฟร์สมีตั้งแต่ดีจีฮอลส์มีใครพวกเนี้ยนะ
อืม อืม
มองทินออกไม่ชอบใจบอกแหมพวกฝรั่งพวกนี้เขียนเข้าข้างฝรั่งแล้วก็เขียนประวัติศาสตร์ทำนอง
แกเป็นนักรักเออนักรักชาติชาตินิยมอ๋อแกเลยมาสนใจเก็บ
ชาตินิยมหน่อยๆชาตินิยมหน่อยๆชาตินิยมหน่อยๆนะ ใช่
คติชน
ครับหนังสืออันนี้เนี่ยนะครับอาจารย์พิชรีสุมิตรเนี่ยแปล
อ๋อ
ออกมาแต่ วันนี้
ประวัติศาสตร์พม่าสิฉันเคยอ่าน
นะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกันนิดหน่อยถึงงานของมองทินอ่องที่เขาเอามารวบรวม นะฮะแล้วก็แจกแจงให้เห็นว่าเอ้ยของพม่าเนี่ยนะเป็นประมาณไหนนะครับ
ค่ะสงสัย น่าสนใจมาก ต้องต่ออีก เดือนหน้าแล้วล่ะค่ะอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
อ้าวตายโอ้นี่เตรียมจะเล่าให้ฟังเลยนะว่ามันมีหนังสือสนุกสนุกสักแค่ไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดีเลยค่ะจะเอาเดี๋ยวจะได้ จะได้มาพูดถึงเจาะลงไปที่ตัวเรื่องของนิทานพม่า
ครับ ตัวเรื่องของนิทานพม่าเลยครับ
ค่ะแม้เสียดายจังเลยกำลังจะถึงตอนที่จะเข้าเรื่องราวที่สนุกแล้วนะคะก็พอดีหมดเวลานะคะเออก็ต้องขอท่านผู้ชมนะคะติดตาม ครั้งต่อไปต้องขออาจารย์อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะที่จะเข้าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับนิทานพม่าและอาจารย์คงจะเปรียบเทียบหรือเทียบเคียงกับนิทานไทยนะคะวันนี้รายการคติชนคนเอเชียต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรสุเนศเป็นอย่างยิ่งที่มาให้ความรู้แก่เรานะคะแล้วก็ขอเชิญฟัง อาจารย์ติดตามอาจารย์ต่อไปในครั้งหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ